สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเราอยู่กับสรุป patch ของ patch อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง ตุลา สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay to Win TOPUP บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมเกม Cabal Infinite Combo หรือเกมต่างๆ ได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาไปดูอีเวนท์ที่พวกคุณต้องฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับอีเวนท์ที่พวกคุณจะต้องฟาร์มเนี่ยก็คือตัวของตามล่าลุ้นหลอนนะครับหรือก็คือคาบาวโลวีนไนท์นั่นแหละนะครับซึ่งเท่าที่ test มาจากหลังบ้านทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นใยแมงมุมนะครับใยแมงมุมเนี่ยคือฟาร์มได้ทุกสายอยู่แล้วนะจะเป็นสายเติมสายไม่เติมสายฟรีสายไม่ฟรีฟาร์มได้หมดนะครับดันที่แนะนำฟาร์มเลย drop บ่อยที่สุดและ drop เยอะที่สุดคือบอลเขียวนะครับตามลงมาคือตัวของแมลงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แมลงเนี่ยจะเป็นแมลงปกติหรือแมลง awake ก็ได้อยู่ที่แล้วแต่งบนะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าการขึ้นแมลง awake เนี่ยมันก็จะแพงกว่าเดิมด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีไปดันดองเหลือๆแมลง awake ได้เหมือนกันนะครับด้านอื่นผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่อย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมลงตัวของ Markinus Outpost ไปที่ลงเป็นคลิปในช่อง X Combo นะครับคุณไปดูได้นะครับมัน drop ไม่ค่อยดีนะครับดันที่ test ล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็นตัวของห้องสมุดนะครับก็ drop ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมงมุมจะแนะนำเป็นบอลเขียวกับแมลงนะครับดันอื่นไม่ค่อยแนะนำนะครับอ่ะตัวต่อไปครับผมก็คือกะโหลกศีรษะกะโหลกศีรษะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเชียร์ฟาร์มเท่าไหร่เพราะว่าดันที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นดันใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ดันใหญ่ก็เป็นดันสั้นหมดเลยนะครับอย่างพวกบัตรเงินบัตรทองเนี่ยผมนับว่ามันเป็นดันสั้นเนาะเพราะว่ามันนับเป็น ดี เอ็กซ์ Dungeon นะพอเป็น ดี เอ็กซ์ Dungeon มันสั้นมากนะครับมันลงไม่ได้นะครับดันที่ยาวๆฟาร์มได้เลยอ่าจะเป็น Abandoned City แต่ก็โอ้โหไกลมากนะครับจบรอบหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอ่าตัวของ Garden of Dust อันนี้เนี่ยด้วยความที่โดนหิน Chaos ห้าเม็ดตลอดมันเจ็บพอสมควรนะครับผมไม่แน่ใจว่าของ rare มันจะแบกได้หรือเปล่าแต่ด้วยความที่เป็นของ rare ก็เลยค่อนข้างจะไม่คาดหวังเท่าไหร่นะสำหรับตัวของ Garden of Dust ส่วนตัวของเทมจีนนะครับเทมจีนเนี่ยถ้าเป็นคนดองเงิน M มาตั้งแต่กิจกรรมรอบก่อนแล้วจะเวลอะโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดองเงิน M มาผมว่าไม่คุ้มเพราะว่าเทมจีนปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดในแง่ของ เอ แอล แซด เลยคือขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะนั้นตัวของกะโหลกศีรษะเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่อยากจะฟาร์มนะครับส่วนลูกตานะครับลูกตาเนี่ยเหลืออยู่ดันเดียวที่ยังไม่ได้ test คือเพนดากเนียมเพราะดันอื่นเนี่ยนะครับมันเสีย forge gem หมดนะครับซึ่งจริงๆมันมีวิธีลด cost อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่เพนดากเนียมยังไม่ได้ test นะครับเดี๋ยวเราไปดู test กันที่ X Combo ทีเดียวนะครับไอ้ดันเสียเงินพวกนี้เดี๋ยวผม test ทีเดียวที่ X Combo นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะฟาร์มจริงๆเหลือแค่แพนด้านะครับสำหรับลูกกระตาเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราฟาร์มอะไรก็ได้แล้วเราไปแลกตัวของ Red Candy ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยการฟาร์มใยแมงมุมแล้วลงที่ตัวของบอลเขียวหรือแมลงเนี่ยจะดีที่สุดแล้วสำหรับกิจกรรมรอบนี้ทีนี้อีกกิจกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างจะแนะนำเล่นก็คือตัวของ Night of the Pumpkin นะครับผมกิจกรรมฟักทองมีชีวิตเนี่ยนะครับที่มันสามารถเปลี่ยนตัวของ monster ใน map ให้กลายเป็น monster ได้ อันนี้ลด cost ได้นะครับ เวลาปรากฏตัวนะครับนั่นก็คือตัวของ Jack O'Lantern เนี่ยรอบเที่ยงกับหกโมงนะครับส่วน Cabal Lantern มารอบสามทุ่มซึ่งตัวของ Jack O และตัวของ Cabal Lantern เนี่ยนะครับมัน drop เหมือนกันเลยนั่นคือ Halloween Pumpkin หรือคือฟักทองนะครับไอ้กล่องเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผลพลอยได้ นะครับสิ่งที่เราต้องการคือฟักทองนะครับเอาฟักทองไปทำอะไรทุกคนเอาฟักทองไปแลกตัวของใบดัน นะครับซึ่งใบดันเนี่ยนะครับมันจะใช้ตัวของฟักทองสองอันนะครับในการแลกเนาะฟักทองสองอันบวกหนึ่งล้านนะครับในการแลก แล้วดันที่ได้มาเนี่ยนะครับมันจะไปดันที่จ่าย Frost Gem ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นแพนด้าก็ได้นะครับมีเหมือนกันเห็นไหมจะเป็นตัวของดันธาตุพรีเมียมก็ได้มีเหมือนกันซึ่งถามว่าแนะนำทำอะไรถ้าเกิดว่าคุณจะแลกนะผมแนะนำว่าให้คุณแลกตัวของดันธาตุพรีเมียมเหตุผลนั่นก็คือมันได้โอบ อ่า Orb of ธาตุต่างๆ Orb of ไฟ Wind Earth Ice อย่างเงี้ยเอาไปผสมเป็นเจาะ rune ได้ซึ่งเจาะ rune เล็กใช้เยอะมากๆนะครับแล้วมันมาถูกขนาดนี้ขอแค่คุณลงเล่นกิจกรรมหน่อยมันก็เล่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่พอจะมีเวลาสักรอบหนึ่ง นะครับก็มาลงด้วยส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวของ Halloween Dress ด้วยนะครับก็สามอันนะครับสำหรับการแลกตัวของ Halloween Gift Ticket นะครับอืมอย่าลืมทำกันล่ะประมาณนี้นะครับอ่าอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลยนั่นก็คือตัวของ Halloween Mastery Shop นะครับซึ่งมันจะปล่อยให้เราซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับพวกนี้เนี่ยตัวของ Love Stone of Dimension นะครับผมอันนี้ลดราคาเยอะนะทุกคนจับจากปกติมันแสนหนึ่งนะครับมันเหลือ ห้าหมื่น เพราะนั้นเนี่ยมันลดคอสไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะซื้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราฟาร์มบอลเขียวเยอะนะครับบอลเขียวแมลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นผมเชียร์ซื้อมากๆสำหรับตัวของ Love Stone นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของตัวกิจกรรมที่เราควรจะฟาร์มกันรอบนี้ของแรกเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่าแล้วแต่คนจะแลกอะทุกคนว่าคุณอยากจะได้อะไรบางคนยังทำของไม่เสร็จอย่างเงี้ยการแลกไปแอมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าคุณอยากจะแบบแลกเป็นพวกเจาะ นะครับก็โอเคเหมือนกันสำหรับตัวของเจาะแดงมันก็ไม่ได้ถือว่ามันจ่ายแพงอะไรนะ red candy ห้าสิบอันนะครับมันไม่ได้แพงนะ ทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคพี่ผมครบหมดแล้วนะครับเราทำอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีงบสักหน่อยคุณอยากจะตีบวก talisman ก็ตีได้อย่าลืมว่า talisman เนี่ยสมมติคุณตีเสร็จจนถึงบวกสิบใช่ไหมคุณสามารถเอา talisman บวกกับ Orb of Destruction และ Orb of Rune ไปขึ้นเป็นตัวของ Talisman of Destruction แล้วมันจะกลายเป็นไม่ผูก เออเพราะฉะนั้นคุณสามารถตี talisman ได้ครับสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทำ talisman ต่อส่วนอันอื่นนะครับ ถ้าซื้อของที่มันเป็นผูกมัดมาอยู่แล้วคุณตีบวกไปคุณไม่สามารถขายต่อได้ นะครับเพราะนั้นมีอยู่อันเดียวที่มันสามารถเคลียร์ข้อกำหนดตรงนั้นได้คือ talisman เพราะนั้นถ้าเกิดว่าต้องการที่จะตีบวกคือ talisman ตอบโจทย์มากๆนะครับอีกสองอย่างที่แนะนำว่าคุณจะเก็บเอาไว้นั่นคือ The Soul Key นะครับเอาไปทำตัวของออร่าธาตุแล้วก็ตัวของรีสัตชมพูนะครับซึ่งใครก็รู้ว่า end game เนี่ยยังไงรีสัตชมพูเนี่ยใช้เยอะมากนะครับโดยโดยเฉพาะรีหา max rate นะครับเพราะนั้น ซื้อเก็บเอาไว้นะครับที่เหลือผมไม่ได้ซีเรียสแล้วสำหรับตัวของ การแลกนะครับคุณจะไปแลกเงินก็ได้นะผมว่าเงินเนี่ยได้ตั้งห้าแสนนะครับเดี๋ยวมันจะ reset วันเสาร์ถ้าเกิดว่าต้องการ เอล แซด หน่อยก็แลกไปมันก็ไม่แปลกเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของสรุป patch รอบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ test ดันอะไรก็ตามผมลงที่ X Combo นะครับอย่าลืมไปติดตามดูช่อง X Combo กันด้วยนะครับผมผมลงคลิป test ไว้ทุกวันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีให้ดูก็คือดันของหนึ่งร้อยสามสิบห้องสมุดนะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสรุปของการ test พวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากไป TOWIN TOPUP ของเราไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้านะครับวันนี้มีเท่านี้เลยครับบ๊ายบายครับผม